สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ ช่วงเช้าๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศภายในโดมครับ เฮาก็สิมาเบิ่งกันว่าผู้ใดกำลังตื่น ผู้ใดกำลังหยือ <laughs> สวัสดีค่ะ ต้นหลิว ยังกะ สวัสดีค่ะ
ไข่แตก
ไข่แตก มื้อนี้ไข้ไปลูก
หายดีแล้วค่ะ
แล้วก็ไปนอนในห้อง คือไปนอนข้างนอก อากาศมันเย็นในข้างนอก
เพิ่งตื่น
โอ้ ออกมาแล้วเนาะ โอ้ นึกว่านอนอยู่เปล
โอ้ย
โอ้ มานอนเล่น โอ้ นอนในห้องอยู่แม่นบ่ ข้างนอกอากาศมันเย็นนะเนาะ ย้านเป็นไข้ ทำงานเด้อลูก พ่อแหลมสวัสดีครับ ใส่ไป ได้ไป กรอบไป
บ่แล้ว
เอาเนี่ย จะเอาไปใส่ยังไงบ้าดเนี่ย
แต่ว่า พาไปเฮ็ดนะปัง
ไปเฮ็ด มันบ่มีกรอบป้ายสิใส่ยังไง ผม คันมีกรอบผมก็ใส่ให้ได้อยู่แล้ว มันต้องมีกรอบมาครอบ แล้วก็ยึดใส่อันนี้เทื่อหนึ่ง
หม่องซื้ออยู่ไสหม่อง
โกสุมแล้ว
คือไฟก็บ่ติดนำ
ไฟหยัง ไฟหน้า ไฟตัวใดมัน
อันหนุ่ยว่าให้ไปให้เขาไล่สายให้ อาหารมันก็ติดเบิดอยู่ ติดมาอยู่ อันเฮ็ดวังที่เข้าไปอัน
ให้พี่น้องเบิ่งนะ เรียกยัง
สุดยอดว่ะ
นี่ครับพี่น้อง พ่อแหลมถือไว้บัดนะ ป้ายทะเบียนใหม่พ่อแหลมครับ
แต่ว่าอย่าไปใส่ก่อนเลขออกนี่แหม
อย่าไปใส่ก่อนเลขออกมา
มันจังสิบ่เพี้ยน
เฮาใส่อยู่นี่ก็ได้ ว่าแต่ไปซื้อกรอบมาซะเด้
กรอบหน้ามันมีอยู่ ให้ผู้ใดใส่ให้ กรอบหลังใส่ทีหลังก็ได้ตัว กรอบหน้ามันมีอยู่ที่ขันน็อตออกมันก็ใส่ได้ตัว
ใส่กรอบอยู่ไส
ไขควงอยู่ไส ไขควงไหม
อุปกรณ์
ไขควงแกไปไส
เครื่องมือ
อยู่ใต้ฮ้าน อยู่ในแก้วใต้ฮ้าน
คือว่าจังๆ เลยนี่คือว่า
มาแน่มาพอวันนี้ <laughs> จังๆ เลยดิ แม่เนยสวัสดีครับ เมนูอะไรครับวันนี้
โอ้ย สิต้มหัวเพื่อนสาว
คือว่าซั่น ต้มหยัง
ต้มหัวหมู
ต้มหัวหมู
สิต้มให้คอนไว้ก่อน
อ๋อ เอาเรา
เด็กๆ ก็คงสิเป็นผัดลูกชิ้น
คู่ขาไปไส
คะ
คู่ขาไปไส
เพิ่นว่าเพิ่นมีธุระเด้
อ๋อ มื้อนี้ขอลาติ
จ้ะ
แม่ครัวเอ็ม วันนี้มีธุระครับ
อันฝนยังจะตกทางมันยังมีสัญญาณมันมีบ่ได้กลัว
ไป ใส่จักอันหนึ่งก่อน
พากันขี่เลย ดอกสิมัดเดียว ปานสายัณห์นะวะ
สายัณห์อยู่ใด สายัณห์เดือดอกสะเดาอะ สายัณห์ดอกสะเดา
เอานั่งบ่เหรอ
ไปแล้ว ไปตั้งหลายปีแล้ว มันเป็น 10 ปีเลยดิ
สายัณห์
ไปตั้งโดนแล้ว
เออ เนาะ ลืมไป
ครับ เนาะ แกว่าแกตั้งวงใหม่อยู่เด้อ
อย่า อย่า
บ่เอามา
อย่า อย่า
ไม่เอา ไม่เอา บอกว่าบ่ปรารถนา
บ่ไปหรอก
ไคแน่บ่ นอน ยามนอนได้โอ้ยคือเก่าบ่
ก็ไคอยู่ ก็ไคแน่ในระบบ คืนได้นอนหลายอยู่
โอ้ ได้นอนอยู่บ่ บ่ได้แบบพลิกคิงแล้วก็ตื่น พลิกคิงแล้วก็ตื่นมา
เออ แต่ว่าพลิกคิงเฮาคอยเอาแขนศอกเน็ก เน็กทุยขึ้น
อ๋อ
เฮาสิยับขึ้น
เฮาหา ในการพลิกคิง ในการขยับ เฮาต้องหาท่าที่มันเหมาะสม ที่มันบ่เจ็บ หาท่า แม่นบ่
ครับ ดึงขาไว้แล้วก็ดึงโตขึ้นไป
ครับ ใส่ทางหน้าก่อนบ่
เออ เนี่ย บักมอเตอร์ไซค์มันก็เข้ากันอยู่เด้นี่ มันมี 96 พร้อม
นี่พี่น้อง เดี๋ยวพาพ่อแหลมมาใส่ ระวังน้ำเด้อพ่อ ระวังมันมื่นเด้อ ก้าวค่อยๆ
เป็นหยัง มันมื่นมันก็ติดอยู่
ใส่กรอบไป
พู้น
กรอบอยู่ไหน
พู้นอยู่ทางหน้า
มันอยู่หน้ารถเลยอยู่ไหน
ใส่หน้า มันแล้วว่าใส่หน้าก่อน
หมายถึงว่ากรอบมันไหม กรอบติดอยู่นี่ติ
กรอบอยู่หั่นแหละ
อ๋อ เอาขยะกัน นี่พี่น้อง เราจะใส่ให้พ่อแหลมอยู่บาดกัน ให้พ่อถือให้แน่ <laughs> รบกวน
เออ
ถ่ายผมนี่แหละ
เอาพี่น้อง
พากให้นำเนี่ย
อันนี้
ว่าไปโลด
พอยังยินนี่แหละ
หาพี่น้องผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภนำ
ให้อาจารย์โอมือ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นมาใส่อันนี้ให้ ใส่โตมันสิออกมื้อแลงนี่ล่ะ 4 โมงแลงนี่ล่ะ
มันมื้อนี้ติเดี๋ยวนี้ ผมก็ลืมข้าว
โอ้ย ก็มื้อนี้แหละเนาะ มันก็ออกมาพอดีเลยเดี๋ยวนี้ ก็สิว่านี่
ก็เลย ก็สิว่าอยากใส่ก่อนเลขออก
เออ มันสมประกอบทุกอย่างได้เด่น คิดว่าอยู่ โอ้ โทรศัพท์ยี่ห้อใดเนาะนี่เนาะ
ไอโฟนครับ
เนี่ย
ที่พ่ออย่าหัน โอ้ย ลืมเบิ่ง หันไปใส่ฉากบ่ล่ะบ่หัน
ฮะ
เขาบ่ให้หันใส่ฉากเนี่ย
บ่ บ่ บ่
บ่เห็นเลยเนาะ
โอ้ย นี่จะไปเห็นเนาะ
บ่ เนี่ย บางอีพ่อยืนว่าหันไหม บางยืนว่าหันไหม เห็นบ่ คันเห็นละงานเข้าผมเลยเด้ เดี๋ยวผมจะไปไล่เบิ่งไหมล่ะ
เออ ไล่เบิ่งไล่ ตัดออกก็ได้บ่ว่าแม่นติ คนมือหนึ่ง มือฮอตดี เนี่ย โอ้ย สุดยอดแล้วพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ เลขบ้านพ่ออยู่เมืองเลยกับตัวนี้เลยเดี๋ยวนี้ ตัวเดียวกันเลย
มันมีน็อตสองตัวดิพ่อ อีกสองตัวนึงมันหลุยแล้ว มันหน่อย ใช้ป้ายทะเบียนบ่พ่อ
มันหลุดติ
บ่ ป้ายทะเบียนได้มาใหม่
โอ้ เปลี่ยนจากป้ายแดงบ่นี่
เออ เปลี่ยนจากป้ายแดง
เป็นป้ายเขียวติ
เออ
กำนันแหลมนะ
บ่แม่นคนธรรมดาเด้นี่
บ่ อีหลีบ่นี่พ่อ
ฮะ
เครือข่ายกำนันนกเด้นี่
เนี่ย โอ้ย กำลังดังเลยบ่เด้อนี่
หัว
กำนันบั้งไฟ
เสี่ยว กำนันบั้งไฟซื่อ
ๆ เสี่ยวกำนันนกเด้นี่
บ่ได้ติดอีก
เห็นไหม กำนันแหลมไหมพี่น้องเห็นบ่
บ่ได้เขียนไว้ว่าบั้งไฟ
โอ้ย
บั้งไฟกำนันแหลม
ต้องหาสกรูมาอีกสองตัว อันนี้มัน
อันนี้ใส่ไปก่อนได้บ่นี่
อันนี้บ่ได้
ติ
แล้วแล้ว อันนี้มันแล้วแล้วนี่
โอ้
เหลือ
หมุน
กรอบป้ายมันมีด้านหลัง เหลือด้านหลัง
โอ้ เหลือด้านหลัง
เออ
มันมีกรอบป้าย กรอบ
ใส่ซ้ำพางได้บ่
ฮะ เอาไปก่อน บ่เป็นหยังดอก
มันสิขูออก พอเอาในรถบ่เป็นหยังดอก
อันนี้พ่อก็เอาไว้
อันไปหม่องร้าน
เอา ขาย เบิ่งเด้อพี่น้อง
ของแต่งรถจังค่อยเอาใส่
แม่นนั่น อยู่โกสุมก็มีดอก บ่อึดบ่อยาก
บ่อึด
200-300 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าคันได้มาแล้ว คันได้มาแล้วมันได้ทั้งหน้าทั้งหลังเด้
อันเดียวเขาบ่ขายเด้พ่อ เขาเปลี่ยนให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เขาขายมาเป็นคู่
อันนี้ใส่ก่อนเลขออกซื่อดอก
เขาใส่
อุ้ย พี่น้องมึงก็เด้อ
พ่อคือเราใส่ให้เป็นสิริมงคลนะ
แม่น
สิริมงคล
มาแน่แม่นบ่ว่างวดนี้
บ่มาจังใดพุ่น
เพราะว่าเต็มตีนอาญา เพราะว่า
เป็นหยัง อีหยังเต็มตีนพ่อ
ส่งฝันดีๆ ไหมเมื่อคืนนี่ไหม
ตัวนี้ติ
ฝันว่าเขาซอยเนื้อซอยหนังแซวซะแหม
โอ้ย
เอ๊ะว่ะ แปลกอยู่นี่
มันเป็นสิคือเลยติเนาะพ่อเนาะ
เลขบ้านพ่ออยู่เมืองเลยกับตัวนี้เลย
ตัวเดียวกันนี่บ่ครับ
เออ บ้านเลขที่ 56 หมู่ 7 มาลูกสาวเพราะว่าสิบอกเจ้าซื้อ 75 74 เพราะว่า
แม่ หาดังงวดนี้พ่อแหลมสิบ่ แบบ หาถืกงวดนี้พ่อแหลมสิบ่ดังคักเด้อวะ
เศร้าแล้ว ซ้ำกันพุ้นแล้วครับ กับนั่นเนาะ ดัง
เอาพ่องบไปหลายนี่
อันนี้
สามตัวนี่ใส่ 300 3 คูณ 3
โอ้ย
สองตัว 2 คูณ 2
เนี่ย
ป้ายแล้ว
อีพ่อแหลมได้มาใหม่ๆ พี่น้อง
เอาพ่อ อันนี้ใส่หน้ารถไว้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปไว้ห้อง
มีเคราะห์แล้วมีโชคนะ
เออ แม่น
เฮาเคราะห์ผ่านไปแล้ว บัดนี้สิมีแต่โชคเด้อพ่อบัดนี้
เจ็บเด้
เก็บใหม่ๆ นั่นน่ะ เก็บสองสามมื้อออก 91 จะเห็นมอเตอร์ไซค์นั่น
เลขมอเตอร์ไซค์มันนี่พ่อ 91
เออ
ได้นำบ่บัดนี้ ได้อยู่บ่
ได้ 50 บาทแหม
โอ้
เบิ่งแน่
ใครอยู่
ได้ไปซื้อตอนนั้น
จังหวะ
เต็มตีนอะเนี่ย
บ่ซื้อกันหลายๆ เลยเนาะ
เมื่อไปอันรถแห่อัน
อุดร อุดร เจ้ วังสามหมอ เจน
เจหยังเกาะ
พี่เจม ป้าเม
ป้าเม เออ ป้าเม ป้าด เฮาลงไปเยี่ยว ว่าบ่ได้ฟังวิทยุเทิงรถ นำกันใส่พาไปเนาะ
ครับ
โอ้ เนาะ
มันขึ้นมา แม่ยายนุ่ยว่า เจ้าได้ซื้อบ่ 91 เพิ่นว่า
เออ ปกติซื้อส่ำนั้นบ่บัด
บ่เด้ ลางเทื่อก็ 100 อยู่เด้
นั่นแหละ
ก็บ่เกินนี้ดอก 50 100 คูณ 100 นี่ละว่า
เอาได้หน่อย ใครก็บ่ได้เนาะพ่อ
ยังวะ
ใครก็บ่ได้
แม่นตัว
แต่ว่ามันบ่สมนี่ติ
บ่สมเจ้าของเก็บ
มันบ่สมเก็บสมปวด พ่อใหญ่บือแล้วว่าบ้านอย่าสิตกหลุมเด้อ ตกสะพานเด้อ
มันจังถึกหลายติบ่
มันถึกหลาย
มันสิบ่ได้ถืกหามก่อนติ ปานนั้น
หามแล้วอะ
โอ้ย เอาพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับมื้อนี้ เอาปิดคลิปไปนะ
เอาพี่น้องลองเบิ่งเด้อ หามันโชคมันหมาน
นั่น
หามีเคราะห์แล้วมีโชค เออ มันมานำกัน เสาะกับโชคมานำกัน เอาพี่น้องเด้อ 956 บ้านเลขที่ยายแหลมก็บ้านอยู่เมืองเลย
56 เพื่อนติ
เออ 56 หมู่ 7
ต่อตอดพี่น้อง เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อแหลมนะครับ เมืองรถเรา